SSA คืออะไร ดาวเขียวคืออะไร เคยสงสัยไหมไอ้สองอย่างนี้มันคืออะไรนะครับผม มันเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคำตอบที่พี่เนี่ยตอบประจำ นะครับตอบประจำเลยนะครับ SSA ดาวเขียวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่เขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ย SSA หรือว่าดาวเขียวเนี่ยมันคืออะไรนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถาม เรียกอะไรนะตอบข้อสงสัยก็แล้วกันนะไม่ใช่ตอบคำถามนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนของตัว SSA นะครับหรือว่าดาวเขียวเนี่ยมันก็คือเครื่องรางชนิดหนึ่งชื่อเต็มๆของมันก็คือชื่อเครื่องรางเนี่ยก็คือ Star Amulet นะครับแล้วก็ ดาวเขียวหรือว่า SSA เนี่ยชื่อเต็มๆของมันก็คือ Supreme Star Amulet นะครับนั่นหมายความว่ามันคือ Amulet ขั้นสูงสุดของซีรีส์ Star Amulet นั่นเองทีนี้นะครับมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปก็แล้วกันนะครับในส่วนของ Star Amulet นะครับก็อยู่ตรงบริเวณด้านบนนะครับของ shop แรกนะครับด้านบนของ shop แรกนะครับการที่จะขึ้นมาได้เนี่ยอาจจะต้องมี glider นะครับ glider ก็คือไอตัวร่มที่บินเนี่ยนะครับแล้วก็ ใช้ปืนใหญ่แดงบินขึ้นมานะครับหรือว่าล่อนลงมาจาก mountain อะไรประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ห้องนี้เลยนะครับห้องดาวดาวนะครับห้องที่มีรูปดาวเนี่ยก็เดินเข้าไป นะครับก็จะมีดาวนะครับให้เรา เห็นนะครับ5ดวงนะครับ5ดวงสีก็แตกต่างกันไปนะครับมันแบ่งแยกตาม tier นะครับหรือว่าแบ่งแยกตามคลาสของตัวดาวนะครับเริ่มจากบรอนซ์นะครับ silver golden diamond แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือดาวเขียวหรือว่า SSA นะครับชื่อเต็มก็คือ Supreme Star Amulet ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Supreme Star Amulet นะครับ SSA ไม่ใช่ Silver Star Amulet อย่างนี้นะไม่ใช่นะไม่จะมามุกจะมาฮาแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ในส่วนของวิธีการปลดล็อกนะครับปลดล็อกเนี่ยไอ้พวกดาวพวกนี้นะครับแต่ละ step เนี่ยมันมีวิธีการปลดล็อกก็คือเราต้องมีผึ้ง gifted จำนวนชนิดยังไงวะกูจะพูดยังไงให้เข้าใจวะต้องมีผึ้ง gifted อ่ะพี่ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับสมมุติว่าดาวบรอนซ์เนี่ยเริ่มแรกปลดล็อกแรกเลยนะครับเราต้องมีผึ้ง gifted 5 ชนิดนะครับ5ชนิด5 type นะครับก็คือ5ชนิดที่ไม่ซ้ำกันนะครับไม่ใช่5ตัวนะครับ5ชนิดนะครับแล้วก็ เข้ามาปลดล็อกได้นะครับ ในส่วนของการปลดล็อกนะครับก็คือต้องมีนอกจากที่จะมีผึ้ง gifted 5ชนิดแล้วใช่ไหมก็ยังต้องมี honey นะครับขั้นแรกเนี่ยจำนวน25M นะครับหรือว่า25 ล้านนั่นเองนะครับก็สามารถปลดได้เลยปุ๊บนี่อ่ะมาดูความสามารถของดาวก่อนกันแล้วกันนะครับขั้นแรกเนี่ยมันก็จะมีความสามารถพื้นฐานของมันนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับทุกๆดาวนั่นก็คือ capacity นะครับมันจะคูณ capacity 1.25 ในส่วนของตัว bronze นะครับผม อ่ะ แล้วก็ มันจะมี stat เพิ่มความสามารถนะครับ อันนี้ดาวบรอนซ์อ่ะมันจะมี2อันนะครับ2อัน อันนี้ก็สุ่มๆไปนะ สุ่มว่าจะได้อะไรนะ ไม่พอใจก็สุ่มไปเรื่อยนะครับ มันจะมีพวก Article Chain Instant Convert นะครับ มีไม่แน่ใจว่ามันมีพวกpollen หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้พี่ก็ไม่ค่อย จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นดาว Silver นะครับ อันนี้ก็ SSA เหมือนกันนะ แต่เป็น Silver Star นะครับ ก็ใช้ จำนวนผึ้ง gifted เนี่ย10 ชนิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ปลดล็อกให้ดูแล้วกัน นะพอขยับมาเป็น Silver นะครับตัว Capacity เนี่ยมันก็จะคูณเพิ่มเป็น 1.5 นะครับ คูณเพิ่มเป็น 1.5 แล้วก็ stat ความสามารถที่ช่วยเพิ่มนะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็น 3 stat ในส่วนของSilver นะครับทั้งบรอนซ์นะครับทั้ง Silver นะครับ อันเนี้ยยังไม่มี passive หรือว่าความสามารถแฝงนะครับ ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรบวกความสามารถทื่อๆทื่อๆเลย ประมาณนี้ครับผมเป็นGolden Star Amulet นะครับ Golden Star Amulet เนี่ยก็ต้องใช้ ผึ้ง gifted 20 ชนิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวปลดล็อกเข้าไปนะครับ อ๋อเดี๋ยวบอกก่อนนะครับ Silver เนี่ยใช้ Honey อยู่ที่ 50M นะครับ50 ล้านนะครับ ส่วน Golden เนี่ยใช้อยู่ที่ 250 ล้านนะครับ250 ล้าน อ่ะเดี๋ยวลองเปิดขึ้นไปนะครับ ก็ขยับขึ้นมา 0.25 นะครับ ก็ตอนเนี้ยGolden เนี่ยก็จะคูณ capacity อยู่ที่ 1.75 capacity นะครับ แล้วก็ stat เพิ่มมาเป็น 4 ชนิดนะครับ stat ความสามารถเพิ่มมาเป็น 4 ชนิด ยังไม่มี passive เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มี passive ที่ เหมือนเดิมนะเออ นั่นแหละเหมือนเดิม ต่อมาครับเป็นตัว Diamond Star Amulet นะครับ Diamond Star Amulet ก็ต้องมีผึ้ง gifted 30 ชนิดนะครับ30 ชนิดเลยทีเดียวนะก็ปลดล็อกไปใช้เงิน1,000 ล้านนะครับ1,000 ล้าน อ่ะก็กดเข้าไป นะครับทีนี้ capacity ก็จะเป็นการคูณ 2 แล้วนะครับ คูณ 2 นะครับ แล้วก็ มี stat ความสามารถ 5 อย่าง 5 อย่างนะครับตั้งแต่ Diamond ขึ้นไปนะครับ Diamond เนี่ยจะเริ่มมี passive แล้วนะครับ แต่ว่า passive ของ Diamond เนี่ยก็คือ 1 ใน 100นะครับ1ใน 100 passive ก็จะมี Guiding นะครับกับตัว Star Shower นะครับ2อย่างส่วนความสามารถก็ ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับหรือว่าใครอยากให้ทำเรื่องความสามารถแต่ละชนิดอ่ะก็ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับเผื่อว่างเดี๋ยวทำให้นะครับผมอ่ะโอเค ต่อมานะครับก็มาถึงตัวเอกของเรานะครับที่เราพูดถึงกันตั้งแต่แรกแล้วก็ไอ้พวกนี้เราเกริ่นนะเราเกริ่นนะครับนั่นก็คือSupreme Star นะครับหรือว่า SSA หรือว่าดาวเขียวโอ้โหหลายชื่อเหลือเกินนะครับก็คือวิธีการปลดล็อกก็คือต้องมีผึ้ง gifted 40 ชนิดนะครับ40 ชนิดที่ไม่ซ้ำกัน อันเนี้ยนะครับนับรวม ทุกตัวนะครับนับรวมที่เคยติดเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในรัง ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรัง นะครับนับรวมทุกตัวที่เคยเป็น gifted นะครับไม่ว่าจะเป็นผึ้งที่เราเคยมีเป็น gifted นะครับแต่ว่าเฮ้ยปัจจุบันนี้ไม่อยากใช้และไม่อยากได้แล้วอะไรแล้วนะครับเปลี่ยนออกไปอะไรประมาณเนี้ยก็นับรวมเหมือนกันนะครับอันนี้คือ Supreme Star Amulet นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวความสามารถนะครับอันนี้มันจะเยอะนิดหนึ่งคูณ capacity นะครับ 2.5 นะครับก้าวกระโดดจาก 2 เมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็มา 2.5 เลยนะครับแล้วก็จะมี stat ความสามารถเนี่ยเพิ่มขึ้นมาไม่ได้เพิ่มขึ้นมาดิ stat ความสามารถเนี่ยก็ยัง5เท่าเอ้ยไม่ใช่5 stat เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของ เขาเรียกอะไรวะขีดจำกัดน่ะมันอาจจะสูงขึ้นจากตัว diamond นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะใช่ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ passive แฝงนะครับทีนี้มาถึงในส่วนของตัว passive แฝงที่พี่จะพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นตัวแบ่งแยกเลยนะครับแบ่งเป็นตัวแบ่ง ยังไงดีจะพูดว่าไงดี passive ตัวนี้แหละครับที่พี่พูดถึงว่า ทำไมนะครับถึงต้องได้ SSA หรือว่าดาวเขียวก่อน ถึงจะเลือกสายหรือว่าเล่นตามสายได้ นะครับนั่นก็คือ passive พวก Pop Star Scorching Star หรือว่า Gummy Star นะครับ passive พวกนี้นะครับมันจะ combo กับพวกability ของ type สีของผึ้งนะครับ อย่างเช่นPop Star อันนี้นะครับ มันจะมีความสามารถแฝงของมันก็คือ Bubble Boat Bubble Boat จะทำงานก็ต่อเมื่อเก็บ อะไรอะ Blue Bomb นะครับ เก็บ Blue Bomb 20-30 อันอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะเกิด Bubble Boat ทำงานนะหมายความว่าอะไร เราก็ต้องมีผึ้งที่ให้ Blue Bomb เยอะๆนะครับ อย่างเช่นพวกอะไรอะ Frosty นะครับBubble หรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีความสามารถ stack กันไปอีกนะครับ อย่างเช่นหลังจากที่ Bubble Boat ทำงานนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องวิ่งเก็บ ฟองนะครับ หรือว่าฟองน้ำครับที่เรารู้กันนะเกิดจากกบเกิดจากผึ้ง bubble อะไรประมาณเนี้ยเพื่อ stack Bubble Boat ให้มี stack ที่สูงขึ้นอ่ะอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ หรือว่าScorching Star นะครับที่เหมาะกับสายแดงนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเก็บอะไรอะ Red Boost นะครับ Red หรือ ability Red อะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันทำงาน นะครับให้ตัว Scorching Star ทำงาน นะครับ ก็เราก็จำเป็นต้องมีอะไรอะผึ้งที่ให้Red Boost อะไรประมาณนี้ถูกไหมอันเนี้ยถึงบอกว่าSSA หรือว่าดาวเขียวเนี่ยมีผล กับการเล่นสายมากที่สุด ไม่ใช่แค่เอาผึ้งมาเรียงเรียงกัน ไม่ใช่อะไรไม่ใช่เอาผึ้งที่เป็นสีฟ้าหรือสีแดงมาอยู่ในรังเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ช่วย combo หรืออะไรกรณีที่ไม่มีดาวเขียวนะในความคิดพี่ก็คือมันไม่ได้ combo อะไรเราแค่เก็บ สีที่เราอยากเล่นได้ดีขึ้นนิดนึงแล้วก็ เก็บสีฝั่งตรงข้ามได้ด้อยลงมากๆอะไรประมาณนี้มันก็เลยดูว่าเฮ้ยเราเล่นสีนี้เราเก็บสีนี้ได้ดีอะไรประมาณนี้นะฮะ พี่ขอเสริมนิดนึงนะครับก็ในส่วนของการเลือกใช้นะครับเราไม่ได้คำนึง ถึงแค่ passive นะครับคือโอเค passive มันต้องตรงสายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องมาดูในส่วนของตัว stat ด้วยนะครับว่า stat ที่ได้มาเนี่ยมันเหมาะสมกับสายเราหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างเช่น stat เราเล่น Pop Star ใช่ไหมครับตัว stat เนี่ยมันก็ต้องบวกเป็นตัว Blue Pollen เป็นหลักนะครับแล้วก็ เสริมความสามารถของ ตัวสายของเราเช่นการ convert นะครับเช่นโอกาสในการติด cri นะครับหรือว่าจะเป็นการบวก pollen แต่ละสายก็มีการกำหนดอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าในส่วนของ5 stat เนี่ยนะครับก็ต้องมีอะไรบ้างนะครับก็หมายถึงว่าถ้าเราสุ่มนะครับตรง สัก 3 อย่างนะครับก็กลายเป็น3/5นะครับอาจจะไม่ตรงในส่วนของตัว pollen เนาะเล่นสายฟ้าแต่ว่ามีสาย red pollen หรือว่า white pollen เข้ามา อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะได้ตรงสายทั้งหมดเลยอันนี้เรียกว่า5/5นะครับเป็น perfect นะครับแต่ว่าในส่วนของ perfect เนี่ยมันก็จะมีค่า stat ที่สูงต่ำกันไปอีกนะครับอันนี้ก็ต้องดู หลายๆอย่างนะครับก็สามารถศึกษาแล้วก็วิเคราะห์กันได้นะครับผม อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับก็คือมันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่อาจจะไม่เคยทำแบบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วครับคอนเทนต์ของพี่มันจะเป็นการรีวิวหรือว่า showcase มากกว่าเนี่ยไม่ได้ น้อยครั้งนะครับที่จะมาอธิบายเกี่ยวกับพวก passive หรืออะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของความสามารถต่างๆของดาวหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ ลองไปหาข้อมูลดูเองก่อนนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยพี่ขอถ้าคลิปเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าคลิปนี้เนี่ยมี ยอดไลค์ถึงสักเท่าไหร่100 บวกนะครับเดี๋ยวพี่จะมาไล่เรียงนะครับแต่ละ passive ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเค ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องของพี่ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำ คลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ see you SSA คืออะไร มึงไปทำดาวมึงไปทำดาวก่อนมึงไปทำดาวเขียวก่อน มึงไปทำดาวเขียวมึงไปทำ SSA ก่อน